สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ของวิดีโอในชุดสร้างเว็บไซต์ง่ายๆด้วย WordPress นะครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงเรื่องชื่อโดเมนและเว็บโฮสติ้งกันไปแล้ว หากใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดลิงก์ที่ผมขึ้นให้เพื่อสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะพูดถึงอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญของ WordPress นะครับ ในส่วนที่เรียกว่าธีมแล้วก็ปลั๊กอินของ WordPress นะครับ ก็สามารถมารับชมกันได้เลยครับ ธีมคืออะไร ธีมคือโครงร่างของเว็บไซต์ที่เป็นตัวกำหนดลักษณะหน้าตาของเว็บไซต์เราครับ ธีมจะช่วยเรื่องการจัดวางเนื้อหาประเภทต่างๆบนเว็บไซต์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูป หรือวิดีโอบนเว็บไซต์ครับ เปรียบเสมือนกับการทำ Presentation เพื่อนำเสนอเนื้อหาต่างๆ โดยธีมของ WordPress นั้นเราสามารถปรับแต่งเลือกรูปแบบตามที่เราต้องการได้ครับ ส่วนจะปรับแต่งได้มากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาธีมนั้นๆออกแบบมาไว้ให้เราครับ Plugin คืออะไร Plugin เป็นส่วนที่ช่วยขยายความสามารถของเว็บไซต์ครับ ช่วยส่งเสริมให้เว็บไซต์ของเรามีฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิม เนื่องด้วยตัว WordPress แบบเดิมๆเองที่เราดาวน์โหลดมาใช้งานเนี่ยจะมุ่งเน้นพัฒนาไปยังส่วนของการจัดการเนื้อหานะครับ ดังนั้นก็จะมีผู้พัฒนาต่างๆที่เข้ามาช่วยพัฒนาปลั๊กอินเพื่อขยายความสามารถเว็บไซต์ WordPress ของเราครับ ยกตัวอย่างความสามารถของปลั๊กอินนะครับ เช่น ปลั๊กอินที่เปลี่ยนจากเว็บไซต์ธรรมดาให้เป็นเว็บไซต์ที่มีระบบตะกร้าสินค้าเพื่อสามารถขายสินค้าออนไลน์ได้ ปลั๊กอินที่เปลี่ยนตัวเว็บไซต์ของเราให้กลายเป็นสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มคล้ายกับ Netflix นะครับ หรือปลั๊กอินที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจองบริการต่างๆผ่านเว็บไซต์ของเราได้ครับ ธีมและปลั๊กอินแบบฟรีและเสียตังค์นะครับ บน WordPress นั้นมีทั้งธีมและก็ปลั๊กอินแบบฟรีที่เราสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ตามต้องการครับ ธีมและปลั๊กอินบางตัวก็มีเวอร์ชันพรีเมียมที่เราสามารถเสียเงินซื้อนะครับ เพื่อแลกกับฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น หรือบางตัวก็มีเฉพาะเวอร์ชันเสียเงินนะครับ เนื่องด้วย WordPress นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เปิดให้คนสามารถมาช่วยกันพัฒนาได้อย่างอิสระ ทำให้ตัว WordPress เองนั้นก็มีธีมและก็ปลั๊กอินให้เราเลือกใช้งานมากมายนะครับ ทั้งนี้เราควรเลือกใช้อย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ จบตอนที่ 3 แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ หากมีคำแนะนำติชม ชอบหรือไม่ชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนในตอนหน้าเราจะมาลองติดตั้ง WordPress ในเครื่องของเรากันครับ